เงินที่บาทแล้วก็เขาทำบุญด้วย นี่ อันนี้ด้วยผูกแขน
อันนั้นเมื่อเช้าเดี๋ยวเราไปเอาอันนี้ดูก่อน
แต่ว่ามีที่ฝากซองฝากอะไรมาด้วยนั่นน่ะ
เราได้ถวายพระยังไม่ได้
ไม่ ถวายแล้วถวายแล้ว
ถวายองค์เท่าไหร่
ก็หลวงพี่เก่ง500ที่เหลือก็องค์ละ300 300
อันนี้ถวายแม่
อ่ะ
แม่สุพีสุดาสี
พี่นิกอันนี้ด้วย
แม่แป้ง
ทุกคนฝากกดถูกใจให้หน่อยครับเดี๋ยวสวัสดีครับแม่แดงสวัสดีทุกคนเลยนะครับ
4,400
ส่งของขวัญให้หน่อยครับส่งของขวัญให้หน่อยไม่ได้มาไลฟ์นานมากไม่ได้มาไลฟ์แบบนานมากเดี๋ยวจะบอกเดี๋ยวจะเล่า ประสบการณ์การบวชครั้งนี้ให้ฟังครับทุกคนว่าจะเป็นยังไงบ้าง คือมันแบบดีมากสุดๆที่สุดเลยครั้งแรกในชีวิตแล้วก็เป็นแบบตำนาน
นานมาก
ประวัติศาสตร์มาก
ทำได้
ใช่
คือ
เข้ามากดถูกใจให้หน่อยครับสักเดี๋ยว สัก20,000หัวใจก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะเริ่มกันเลย ดีมากครับดีมากจริงๆครับดีมาก แต่ว่าเราก็จะแบบดับคล้ำๆนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าเราแบบ ขาดครีมขาดอะไรไปเยอะเลยเราต้องไปดูแลตัวเองสักนิดนึงไปเคาะสนิมหมอก่อนไปหาพี่หมออ้ำ <laughs> ให้พี่หมออ้ำดูแลให้สักนิดหนึ่งก่อน
หมออ้ำถูกหวยอ่ะ
โอ้พี่หมออ้ำจะบอกว่าวันเนี้ย พี่หมออ้ำอ่ะผมทักไปหาพี่แพรรี่ก่อนเนาะเมื่อเช้าตอนแบบทำอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วเมื่อเช้าก็ตอนสึกอะไปเดินไปตั้ง2 ชั่วโมงอ่ะ
เดินบ้าน
2 ชั่วโมงอ่ะเดินไหว้2 ชั่วโมงจนแบบปกติจะเดินบิณฑบาตเสร็จแล้วก็จะได้ฉันตอนเช้าแล้วใช่ไหมแต่เมื่อวานไม่ได้เมื่อเช้าไม่ได้ฉันไงก็ต้องไปเดินไหว้ตายายอะไรอย่างเงี้ยที่เขาช่วยงานกันก่อน
ที่เขาเคยใส่บาตร
ที่เขาเคยใส่บาตรกันทุกคน
เขาไหว้เราเราก็ไหว้คืน
ใช่เขาเคยไหว้เราครับเราก็ต้องไปไหว้คืนก็เขาก็ผูกแขนผูกอะไรก็2 ชั่วโมงครับคือไส้กิ่วอ่ะ ได้น้ำโค้กได้ นมช่วยนะเมื่อเช้า คิดถึงหมาที่วัดหมาที่วัดมันหงอยเลยนะ พอมันจะมามันหงอย
เออไปใส่อาหารเลย
แต่เอาอาหารไว้ในนั้นแล้ว อ่ะ500 คนแล้วเนาะเดี๋ยวจะ20,000แล้ว24,000แล้ว ส่งของขวัญให้หน่อยครับสอง ไม่ใช่คนถูกใจ คนถูกใจ
ไม่น่าบวชแค่เดียวละสิ
24,000อ่ะเดี๋ยวตั้งเป้าหมายก่อน
โทษที
ตั้งเป้าหมายก่อน อ่ะเอาแค่นี้พอ ส่งดอกกุหลาบให้หน่อยครับ อ่ะส่งของขวัญให้หน่อยส่งของขวัญให้หน่อยครับทุกคน อันดับแรกนะครับก็ต้องขอขอบคุณทุกคนเลยนะครับที่มาร่วมงานที่มาแบบทำบุญออนไลน์มากันทุกคนเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเหรียญโปรยทานหรือว่าทำบุญออนไลน์มาครับต้องขออนุโมทนาบุญขอให้ได้บุญกันทุกๆคนเลยนะครับแล้วก็ขอบคุณแม่แม่ FC ทุกคนเลยนะครับที่เป็นสปอนเซอร์ให้กับการไม่ว่าจะเป็นรถแห่ใช่ไหมแม่
ใช่
มีรถแห่ด้วยรถแห่เครื่องเสียงมาจากทีมงานของแม่แดงด้วยแล้วก็ช้างแม่รุนีแล้วก็แม่บุญเนืองครับที่เป็นสปอนเซอร์ใหญ่แบบทุกคนแบบช่วยงานกันมาเยอะมากต้องขอขอบคุณนะครับแล้วก็
เครื่องเสียง
ขอบคุณทุกคนเลยที่ร่วมบุญมานะครับอันนี้ขอบคุณจริงเพราะว่าไม่งั้นก็หมดเยอะแน่นอนเลยครับเพราะว่าค่าใช้จ่ายในครั้งนี้ก็แบบ
ยิ่งใหญ่อะ
ยิ่งใหญ่อลังการมากแต่ว่าเราก็ไม่ได้ติดไม่ได้อะไรนะครับไม่มีติดลบนะครับแต่ว่าลงตัวทุกอย่างเลยเพราะวันงานมันสนุกมากเลยครับจนรู้สึกว่าแบบต้อนรับแบบเขาเรียกว่าอะไรนะต้อนรับแขกได้ไม่ดีพอก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับเหมือนตอนที่ แขกมาเยอะมากจนแบบจนซอนอ่ะจนเหนื่อยครับแล้วผมก็แบบ
เพลีย
เพลียก็รับแขกได้ไม่ดีวันนั้นวันงานก็จนแบบต้องไปนอนอ่ะ พอต้องไปนอนตอนที่แบบแขกเยอะมากฟอร์ดหลับทั้งดนตรีเลยนะวันนั้นอ่ะวันที่งานตอนกลางคืนนะครับเป็นงานดนตรีกลางคืนหลับแบบทั้งดนตรีเลยเพราะว่าไม่ไหวครับตอนเช้ามาก็ ต้องตื่นมารับแขกด้วย ทั้งหมดก็หมดเยอะแต่ว่างานยิ่งใหญ่งานยิ่งใหญ่มากงานแบบ สุดๆยิ่งใหญ่มากไปไหนก็มีคนพูดถึงเลยว่าแบบอู้จัดได้ใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ ตอนอะไรประมาณ
900,000
ทุกคนใครเดาถูกว่าหมดประมาณเท่าไหร่ ให้ทายว่าหมดประมาณเท่าไหร่ งานระดับจังหวัดเลยใช่ครับไปไหนมาไหนคือทุกคนพูดถึงเยอะมากแล้วแบบ
หลวงพ่อบอกว่าในจังหวัดบุรีรัมย์คือ
ใช่หลวงพ่อบอกว่าในจังหวัดบุรีรัมย์เพิ่งมีจัดขนาดนี้นะ มันคือมัน อุ๊ยมีคน บอกว่า1 ล้านไม่ถึงนะครับไม่ถึงแต่ก็เกือบเกือบครับ เขาให้ทายว่าเท่าไหร่450,000โอ้น้อยไปครับ
ไป
<laughs> น้อยไป ทุกคนน้อยไปครับ
เอา
งานใหญ่มากใช่ครับ
ไม่เกินล้านไม่เกินล้าน
8มีคนบอกว่า8แม่สวัสดีทุกคนเลยครับสวัสดีทุกคนเลยครับผม
ถูกแล้วเออ
800,000 กว่า ทั้งหมดเฉลยทั้งหมดประมาณ
800,000 กว่า
8เกือบ9นะครับอยู่ระหว่าง8กับ9นะครับทุกคน
เกือบเก้า
อยู่ระหว่าง8กับ9บอกเลยว่ามันหมดเยอะมากจริงๆครับแต่ว่า อันนี้ก็ต้องบอกก่อนนะว่าพ่อแม่ไม่ได้แบบเป็นคนที่แบบมีตังค์เยอะไม่ได้รวยมากอะไรอย่างนี้นะครับต้องบอกว่าครอบครัวแบบไม่ได้รวยมากเท่าไหร่แต่ว่าก็ช่วยกันนะครับช่วยกันแล้วผมก็หาเงินมาเองด้วยในขณะทำงานตอนที่แบบตอนระหว่างเรียนด้วยผมก็มีเงินแล้วก็แบบหาเงินมาก็มางานบวชครั้งนี้ก็หาเงินมาทำงานบวชครั้งนี้แล้วก็มีแม่ๆที่แบบช่วยด้วยแต่ว่าผมก็ต้องออกเองด้วยเนาะส่วนเยอะเลยแหละมันก็ต้องออกเยอะเนาะแม่เนาะเพราะว่า แม่ๆช่วยมามันก็ส่วนหนึ่งแต่ถ้าเราไม่มีเงินส่วนแบบของเราอ่ะ
ส่วนของแต่ ถ้าไม่มีเงินส่วนตัวมาก็น่าจะติดลบ
ใช่ถ้าสมมุติว่าเป็นแม่ๆที่ช่วยมาก็ตีไปเลยประมาณ2เนาะ2แม่2ที่เหลือก็เป็นของเราหมดเลยที่เหลือเราก็ออกเลยประมาณ6ครับ ประมาณ6 หมดประมาณทั้งหมดเกือบ99นั่นแหละเนาะเกือบ900,000กว่าแต่ว่าส่วนที่เหลือเราก็ออกประมาณ6ครับ6แล้วอีกส่วนหนึ่งก็จะมีจากทำบุญออนไลน์ด้วยแล้วก็แม่ๆทุกคนเลย200นั่นแหละ ใช่แล้วที่ขึ้นเวทีไปวันนั้นแล้วก็ ที่ทุกคนเห็นคลิปใช่ไหมว่าแบบทำไมถึงร้องไห้อะไรเงี้ยคือมันเป็นความแบบภูมิใจในตัวเองด้วยเนาะที่แบบเราสามารถทำได้ขนาดนี้เราก็ไม่ได้แบบมีฐานะไม่ได้รวยมากนะไม่ได้รวยมากแต่ว่าแบบเราภูมิใจที่แบบสามารถจัดงานได้ขนาดนี้แล้วคนเยอะมากเลยนะทุกคนคือคนเยอะมากเลยไม่คิดว่าจะเยอะขนาดนี้นะครับบางทีอ่ะผมไม่ได้อันนี้ต้องพูดเลยว่าไม่ได้แบบเชิญไปจนครบทุกคนนะครับแต่ว่า บางทีไม่ได้เชิญมาเขาก็มาร่วมงานอะไรเงี้ยผมดีใจมากซึ่งตรงนี้ดีใจมากแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือแม่แม่ FC ทุกคนที่ช่วยบุญมานะครับ ไม่ว่าจะช่วยบุญออนไลน์มาหรือว่าช่วยบุญไปที่วัดอีกทีทีหลังอ่ะผมรู้สึกว่าแบบเขาดีมากเลยนะมาทั้งงานบุญเราแล้วก็แบบมาเลี้ยงเพลเลี้ยงอะไรอย่างนี้ด้วยอ่ะมันดีมากเลยผมรู้สึกว่าแบบเหมือนไม่ได้เป็นแบบ FC แล้วอ่ะเหมือนเป็นคนที่แบบคอยดูแลเราเหมือนเป็นคนในครอบครัวเราไปอีกขั้นหนึ่งไปแล้วอ่ะผมรู้สึกแบบนั้นนะในใจแบบรู้สึกแบบนั้นแล้วเขาอ่ะคอย support เรามาตั้งแต่เราแบบเรียนอยู่อ่ะทุกคนลองคิดดูนะว่าผมอ่ะไม่ได้ขอเงินพ่อแม่เรียนนะตอนที่อยู่ปี5ปี4ปี5ทุกคนผมมีการขายของโดยบางทีอ่ะผมอันนี้ก็ไม่ได้พูดบนเวทีเนาะตอนนี้ก็อยากพูดหมายถึงว่าผมก็ขายของขายอะไรเงี้ยขายเสื้อผงขายเสื้อผ้าขายหมูขายนี้บางทีแม่แม่ไม่ได้อยากได้ด้วยซ้ำแต่แม่แม่ก็อยาก support เราอ่ะด้วยการที่แบบซื้อเสื้อเราอะไรเงี้ยผมก็ มีรายได้ส่วนตรงนั้นมาในการใช้จ่าย ในค่าเรียนค่าเทอมของตัวเองค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวันแล้วก็ผมก็มีเงินส่วนนั้นที่แบบได้ขายได้มาเยอะแล้วผมก็เอามา ลงในงานบวชครั้งนี้ด้วยทุกคนผมก็เอามาก็เยอะนะใช้จ่ายเยอะมากทั้งหมดมันเยอะมากจริงๆแต่ว่ามันก็ภูมิใจนะที่ได้แบบขนาดนี้อ่ะ นั่นแหละครับก็ต้องขอขอบคุณจริงๆครับรู้สึกว่า ถ้าแบบมีโอกาสที่จะแบบตอบแทนอะไรได้ก็ยินดีมากๆเลยครับ ภูมิใจมากเลยนะภูมิใจในตัวเองมากๆถึงแบบวันที่เอาช้างมาน่ะทุกคน ไม่คิดว่าจะได้ช้างนะ ช้างก็คือแบบตอนที่ช้างมาก็คือน้ำตาจะไหลอ่ะ มันไม่ไหวอ่ะแต่ว่างานมันสนุกมากทุกคนก็บอกว่างานสนุกมากไม่ว่าจะเป็นรถแห่หรือว่าดนตรีตอนกลางคืน ที่มันหมดเยอะมันก็หมดเยอะกับค่าแอลอ่ะน้องแม่เนาะ
ค่ะ
เครื่องดื่มอะไรอย่างเงี้ยหมดเยอะมาก
เยอะเยอะ
แต่ว่ามันสนุกมากเลยนะมันแบบทุกคนแบบ เขาต่อเวลาเขาจนจะต้องขอต่อเวลาแต่ว่าวันนั้นฟอร์ดหลับทั้งแบบดนตรีที่เล่นอยู่ทั้งที่ดนตรีดังมากอะแต่ว่าฟอร์ดก็หลับไปแล้วอะ เพราะว่าเหนื่อยมาก ช้างแพงไหมก็ไม่เท่าไหร่ครับแต่ว่าอันนี้แม่บุญเนืองออกค่าช้างให้หมดเลยครับเป็น
แม่รุ่นนี้
แม่รุ่นนี้ด้วยแม่รุ่นนี้ด้วยหนึ่งเชือก ใช่ครับ ก็แม่เขาแบบ เป็นสปอนให้เลยอย่างนี้ครับ ผมยาวเร็วจังจริงเหรอแต่ผมก็รวมๆแล้วหมดก็เยอะมากได้มาที่เงินที่ได้ทำบุญมาก็หักลบค่าใช้จ่ายหมดแล้วก็ไม่เหลือเลยครับพอดีบวชกี่วันครับ21วันครับบวช21วัน แต่ว่าดีนะแต่อีกอย่างหนึ่งก็ต้องขอขอบคุณอีกอย่างหนึ่งที่ลืมไม่ได้เลยก็ต้องขอบคุณพี่แพรรี่นะที่แบบทำให้คนรู้จักเยอะขนาดนี้แล้วแบบทำให้ผมมี FC ทุกวันนี้จนถึงทุกวันนี้ทำให้ได้รู้จักคนแบบคนใหญ่คนโตอะค่ะไม่ว่าจะเป็นพี่สมปองพี่หมออ้ำอะไรเงี้ย ถ้าไม่มีพี่แพรรี่ผมก็ไม่สามารถแบบรู้จักคนใหญ่คนโตได้ขนาดนี้นะแล้ววันงานอ่ะทีมงานพี่แพรรี่เขามาเขาจอยกันทุกคนเลยนะ ตอนแรกอ่ะผมว่าจะ แม่แดงอุตส่าห์ซ้อมเต้นไปไม่ได้เต้นโอ้แบบทีมงานพี่แพรรี่เขาดีมากแบบเขา enjoy มากมาทั้งแม่ทั้งพ่อพี่แพรรี่ทั้งแม่บุญธรรมพี่แพรรี่ก็มาทุกคนลองคิดดูสิแบบโอ้แบบดีมากเลยอ่ะเขาแห่จนไปถึงวัดเนาะ โอ้สุดยอดอ่ะ แล้วก็เหรียญโปรยทานอ่ะทุกคนบางคนได้ไป700-800คนหนึ่งนะ คือดีมากผมแบบไปไหนก็มีแต่คนพูดถึงขนาดบวชเสร็จอ่ะยังแบบยังมีคนถามยังมีคนอะไรอยู่เลยอ่ะ แบบภูมิใจมากเลยนะครั้งหนึ่งในชีวิตผมทำได้ขนาดเนี้ย ทั้งที่แบบ ผมก็ไม่มีตังค์เยอะนะอันนี้พูดจริงว่าแบบไม่ได้รวยอ่ะ ไม่ได้รวยแต่ว่าเราก็แบบขยันทำมาหากินด้วยตัวเองก็ได้มาจากพี่แพรรี่ทั้งหมดนั่นแหละแกก็สอนเรามาแบบเป็นตัวอย่างให้ดีที่ดีสำหรับเราแล้วเราก็เอามาด้วย พี่แพรรี่ก็ช่วยบุญมาครับพี่แพรรี่ก็ช่วยมาเท่าไหร่นะแม่
30,000
30,000พี่แพรรี่ก็ช่วยมา 30,000มีคนถามว่าพี่แพรรี่อ่ะหมดกี่แสนคืออันนี้ก็ต้องบอกตรงเลยนะผมไม่ได้ขอพี่แพรรี่มาจัดอะไรเงี้ยนะแต่พี่แพรรี่ก็ช่วยบุญมาทุกคนไม่ต้องแบบ
แบบนี้
ไม่ต้องไปใช่ไม่ต้องไปแบบไป ดาวงละมาว่าแบบพี่แบบอยู่กับพี่แพรรี่พี่แพรรี่คงออกให้อย่างเงี้ยไม่จริงผมแบบ ไม่อยากจะบอกเลยว่าแบบ มันไม่ใช่อย่างเงี้ยผมไม่อยากจะพูดแรงๆไปเนาะอยากให้ทุกคนแบบ คิดแบบอีกแบบนึงไม่ได้แบบคิดว่าไปเป็นแบบนั้นอะไรเงี้ย